อาจจะกดปุ่มยิงไฟเพื่อตัดเรา แต่เราก็บังคับเปิดได้อีก เนี่ย เห็นไหม พอผมกดที่ปุ่มยิงไฟของ GAUR แล้วอะ อ่า สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง MEeN SIAM Vape สี่แปด หลังจากที่ผมได้แรงเอ่อ ได้รีวิวตัว GAUR ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นตัวเครื่องไปแล้ว ก็แนะนำโหมดลูกเล่นต่างๆ การปรับต่างๆ ในตัวกล่องบุหรี่ไฟฟ้า Wendy Vape GAUR ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ อ่า วันนี้แหละก็จะมาสอนการล็อกอินเข้าแอป ก็ก็เดี๋ยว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 ตัดตัดตัดไปดู เอ่อการตั้งค่า เดี๋ยวผมจะถ่ายคั่นไว้คลิปหนึ่งครับ อ่ะมา หลังหลังจากการเราเปิดเปิดแอป หรือสแกน คิว อาร์ Code ในตัวเครื่องแล้วใช่ไหมทีเนี้ย ก็กดเข้ามาที่แอปครับ เออ แอปเนี้ยโหลดเข้าจาก Android นะ ตัวเครื่องผมใช้เป็นตัวเครื่อง Android ก็โหลดแอปนี้มา GAUR ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ก็คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วก็กดมันจะขึ้นว่า Welcome to Wendy ก็กดเอ่อ ยี่สิบเอ็ด plus enter กดยืนยันเข้าไป ท่านต้องการเปิด แอปพลิเคชัน Bluetooth ใช่ครับ ต้องเปิด ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเคยเชื่อมอยู่แล้วอ่ะ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เรากดไปได้เลย เราไม่ต้องไปตั้งค่าแอปอะไร เราก็แค่มาเปิด แต่ถ้าถ้าใครล็อกอินไปแล้วนะ หลังจากนั้นอ่ะ มันจะมีให้ล็อกอินเอาแป๊บหนึ่งอ่า ทีนี้มันก็จะบอกว่า บริการค้นหาตำแหน่งแล้วกดติ๊กไปบริการนะ อ่า มาต่อ หน้าแรก หน้าแรกก็เป็นโฆษณาเล็กๆน้อยๆครับ หน้าสองก็ไม่มีอะไร อ่า มาที่หน้าที่สามปั๊บ เนี่ย เนี่ย จุดนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอานิ้วเลื่อนไปเลื่อนมาให้ดู เนี่ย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  จุดเนี้ย เราก็ กดเปิดไป ซึ่ง ไอ ดี อ่า บลูทูธเราอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ กดมาที่บลูทูธก่อน อ่า เราเปิดแล้ว แล้วทีนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่า MEeN SIAM Vape สี่แปด ช่องผมกดติ๊กจับคู่ อ่า ทีนี้เนี่ย ข้างในในตัวเครื่องอ่ะทำไปพร้อมกันนะ เปิดตัวเครื่องมาข้างหน้า ก็จะจะล็อกอินละ ปั๊บทีนี้มันจะขึ้นเหมือนเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ อ่าเปิดตรงนี้ก่อน อ่าซึ่งไอ้โค้ดบริเวณเนี้ยนะครับ ไอ้โค้ดบริเวณเนี้ยมันจะต้อง ตรงกับโค้ดที่อยู่ในเครื่องตัว GAUR ยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับ อ่าจะมาบอกอันแรก หลังจากเรา set in ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วก็ก็เนี่ยยืนยันประมาณนี้นะ สำหรับใครใครที่ไม่รู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ เอาคร่าวๆก่อน มาที่ตัวเอ่อเนี่ยครับกลมๆเนี่ย ที่เหมือนสัญญาณเรดาร์เนี่ย อ่ากดเข้าไป เข้าซิเว้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง Control อ่าอันนี้เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน อ่า เข้ามาแล้วใช่ไหม ทีนี้เนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นการ ระบุหาตำแหน่งไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยครับ จะเป็นการหาระบุตำแหน่งว่าเครื่องเราอะ อยู่ตรงไหน ส่วนอันนี้จะให้ตัวบลูทูธในการ ในการตามหาหรือจะเปิดของเราเนี่ย สมมติว่าเครื่องเราหายใช่ไหมเครื่องเราหาย เฮ้ย กูไว้ไหนวะ บางทีเมาแม่งไว้โยนใต้เตียงกามมันโยนได้อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะเล่นศึกหนักกับ กับเมียมาแล้วก็โอ้โหเครื่องกระจุยใจอยู่ไหนวะ เราก็ให้เปิดตัวนี้ ได้ยินเสียงไหม อันนี้คือเสียงกาวของผม มันมีอยู่สองวิธีครับ ที่จะทำให้ดับ อ่าอ่าอันนี้ผมมีอยู่สองวิธีหนึ่งพอเราคลิกตรงเนี้ย อ่า ดัง เราก็เริ่มตามหาแล้ว เอ้ย มันจะดังอยู่ประมาณสิบห้าวิแบบที่เราตั้งไว้เนี่ย เราก็กด cancel อ่า สอง ถ้าเราโดนขโมยภายในระยะที่กำหนดของที่มันหาสัญญาณได้นะ ส่วนใหญ่บุหรี่ไฟฟ้าเราก็วางไม่ไกลตัวมากหรอก บางบางทีวางไว้ร้านเหล้าหรืออะไรเงี้ยไปเข้าห้องน้ำอ่ะมันช่วยได้ครับ อ้าว ชิบหายแล้ว แล้วไอ้คนเปิดเครื่อง ไอ้คนที่ขโมยเครื่องเราแม่งอยู่ไหนวะ มันอาจจะกดปุ่มยิงไฟเพื่อตัดเรา แต่เราก็บังคับเปิดได้อีก เนี่ย เห็นไหม พอผมกดที่ปุ่มยิงไฟของกาวแล้วอะ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็น click to play sound ก็คือให้เสียงมันดัง อืม โอเค หรือหรือว่าเรากดในเนี้ย โอเค ตัวเครื่องกูไฟกระพริบแล้ว อยู่ในที่มืด กูรู้แล้วอ่ะ กูปิด จบครับ ยากไหมไม่ยากเนาะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนชื่อได้ แต่ว่าผมเนี่ยเห็นไหมผมจะตั้งไว้ว่า MeeN SIAM Vape สี่แปด อ่า แล้วก็ nickname อยากใส่อะไรก็ใส่ไป แรกๆมันจะเป็นในนี่ก่อน ต่อมา App Data ก็เนี่ยแหละครับ ความสะดวกมัน ก็เหมือนแม่งเหมือนมือถือเลย เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้าเราพัฒนาไปไกลค่อนข้างมาก หา ยู ไอ can ข่าวอะไรวะเนี่ย อ่าโอเค ตอนนี้ยังไม่มีออกรับอัปเดตอะไรมา Control นี่แหละ โหมดนี้แหละ ที่หลายคนถาม ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรา login ทำอะไรถูกต้องหมดแล้ว เวลาเราปรับวัตต์เนี่ย ground ของเราก็จะปรับตาม ขอโทษนะครับพอดีผมไม่มีกล้อง กล้องอีกมุมหนึ่งเพื่อให้ดูนี่แล้วก็ประกอบกับแอปไปด้วย แต่ก็ก็ก็จะบอกคร่าวๆนะ อ่า มันก็ปรับได้เลย แกล้งเพื่อนแม่งดูด ขอกูดูดบ่อยๆ กูจัดแม่งขอร้อยหกสิบสี่วัตต์ ขอให้ลวดขาดขาดไม่เป็นไรกูขอสะใจอะไรประมาณเนี้ย ให้แม่งดูดแล้วลวดขาดไปเลย ก็ว่าไป ก็เหมือนกันสามารถปรับจากตรงนี้ได้ที่ผมสอนบอกไปคลิปที่แล้ว normal normal soft hard direct เอ็ม ที แอล mouth to lung direct lung อะไรเงี้ย นี่จะเป็นกราฟ ปรับระดับการสูบได้อ๋อไม่ต้องไปกดเครื่องฮะ สมมุติว่าผมอยากให้ดันอยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่า สมมติเราตั้งกราฟเป็นอย่างนี้ อ่ะ มั่วๆไปก่อน เห็นไหม มันก็จะคำนวณเลย เป็นกราฟละเอียดมาก ละเอียดจริงๆ เราก็สามารถเลือกดู เอ้ย อันนี้มัน เอาเป็นว่า <laughs> ง่ายๆอ่ะ มึงเนี่ย มึงเลือกจากตรงเนี้ยจบ อ่ะ normal มึงชอบสูบแบบกลางๆ กูก็มา normal กูชอบแบบเบาๆ นิ่มๆ จ่ายไฟเบาๆ แต่ว่าเป็นอะตอมหยดสูบนะ หรืออะตอมแท้ง อ่า อาร์ ที เอ ที่โมลวดใส่สำลีเหมือนอะตอมหยดสูบ ส่วน ดี แอล เอาไว้สำหรับคอยโรงงาน อะตอมที่เป็นคอยโรงงาน ซึ่งผมเห็น Rabbit ตัวหนึ่งอะของ Hellwave ออกมาตัวหนึ่งออกมาเป็นกระต่ายอ้วนๆอะอาจจะใช้ตัวนี้ได้ ส่วน mouth to lung ส่วนใหญ่แล้วคนไทยเรายังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเอ่อซอน้ำยาซอนิกเอ่อหรือว่าจะเป็นน้ำยา น้ำยาซอนิกหรือว่าจะเป็นน้ำยา freebase อะไรประมาณนี้ครับ ใส่กันมั่วตายนะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม ที แอล ผมย้ำนะ ถ้าจะปรับโหมดนี้แล้วจะเล่นกับซอนิก มึงต้องมีค่าโอห์มสูงสูงสูงมาก ถามผมมาในแชท ใน ไลน์ ในเฟซ ใน หรือว่าจะเป็นใน YouTube ก็ได้ พอให้คำแนะนำได้แต่ไม่เก่งครับ อ้าวมา อันนี้คือโหมด Temp Temp Control อะไรนี่แหละ เอาเป็นว่ามันคือ Temp แล้วกัน แล้วเราก็เลือกชนิดลวดได้ครับ ลวด Steel Stainless บ้านเราไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว ลวด เอ็น ไอ อ่า อันนี้แหละ ลวด เอ็น ไอ คือลวดนิโคม แปดสิบ ครับ ก็บ้านเราใช้อาจจะปรับเป็นโหมดนี้ก็ได้ ก็อันนี้มันมันมันคือการตั้งตั้งค่าความร้อน ถ้าสมมุติว่ามันร้อนเกิน สี่ร้อยแปดสิบสอง ฟาเรนไฮต์ก็คือจะตัดไฟ หรือว่าไม่ให้เราไม่ไม่ไม่สั่งให้เรา เอ้ย ไม่ใช่ไม่สั่ง ไม่ให้เรากดยิงไฟออก จะขึ้นแบบว่า no อะตอมอะไรสักอย่าง อันนี้เราก็ปรับวัตต์ปกติ แต่ว่ายังอยู่ในโหมด temp control อ่าก็ปรับได้ถึงสองร้อยวัตต์ อ่า ที ไอ ไทเทเนียม ลวดนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นกัน ส่วนใหญ่จะเราจะเล่นอยู่สองลวดใช่ไหม เอ็น ไอ แปดสิบ ร้อนเร็ว ยิงไฟจ่ายแรงอะไรเงี้ยลั่นๆ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นคันเทา เอ วัน เอ่อ เป็นลวดคันเทา ซึ่งจะจะเหมาะกับ เหมาะกับมือใหม่ไหมก็เหมาะ เพราะว่าจ่ายไฟร้อนค่าโอห์มที่มันสูง แต่มันอาจจะไม่ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแต่ถ้าเล่นคอยเดี่ยวก็ว่าไปอย่าง โอเคเล่นก็ประมาณนี้เนาะ ก็ อยากอยากดูสักสักสักร้อยสิบเจ็ดวัตต์แต่อยากอยากให้เครื่องมันแบบไม่เกินความร้อนไม่เกินสามร้อยเจ็ดสิบสองฟาเรนไฮต์ก็ปรับไปอะไรอย่างเงี้ย โวลต์ โวลต์คืออะไร อย่างอย่างที่บอกแล้วครับโวลต์คือกล่องกึ่งยิงสด ผมบอกไว้ก่อนนะ ตัวนี้โวลต์จ่ายแรงมาก มึงกดแค่สี่ สี่ห้าโวลต์นี่ก็ขี้แตกแล้วผมบอกให้ กาวมันจ่ายไฟกระแทกครับ เหมาะมาก แม่รุ่นนี้ไม่น่าไปซื้อ Gen S เลยเนาะ <laughs> Gen S ก็ดี แต่เขาดีไปคนละทาง ทนเหมือนกัน ถามใครดูก็ได้ครับ ผมเนี่ยใช้ Gen S มาก่อน ก็จะใช้รีวิวค่อนข้างบ่อย Gen S อ่ะ อ่า ส่วนนี้ เนี่ย เห็นไหม ผมวงให้ดู ตัวนี้ก็เป็นค่าโอห์ม อ่า ดูค่าโอห์มจากในนี้ได้ แม่เจ้า อ่า ผมใส่ตอมแล้ว อ้าว ศูนย์จุดหนึ่งห้า ขึ้นมาแล้ว แต่วัตต์มันเยอะไปนะ อ่ะ ร้อยสองแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไม่รู้ว่าไมค์มันจะบันทึกอันนี้ไหมอ่ะ เดี๋ยวกดยิงให้ฟัง ลั่นเนาะ โอเค ได้ยินอยู่ แต่ว่าผมจะชอบโหมด hard คือปรับปรับร้อยสองวัตต์หรือร้อยวัตต์แม่งดัน ร้อยวัตต์อื้ออื้ออื้อขึ้นมาเลย ส่วนกราฟพวกนี้ผมขอไปอธิบายคลิปหน้าแล้วกัน แล้วก็ คือ พวกกราฟอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้ครับบอกตรง ก็เอาเท่าที่รู้เนาะ แต่ส่วนใคร ยังไม่มี Gmail เล่นไม่เป็นตัวนี้พี่ทำยังไง คอมเมนต์มาครับ ตอบทุกคอมเมนต์ ถามพี่บรรจง ถามน้องณัฐพลหรือเปล่าวะ มีสองคนนี้ที่มาไงก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ MEeN SIAM Vape สี่สิบแปด เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ สำหรับการปรับแต่งแอปของ GAUR ยี่สิบเอ็ด ซึ่งหลายคนยังงงอยู่ยัง มีนพี่เล่นไม่ค่อยได้ พี่ครับตัวนี้มันโอเคผมตอบหมด แต่อย่ากวนตีนแค่นั้นเนี่ย <laughs> ล้อเล่นขำๆ จะด่าด่ามาเถอะ ผมไม่อะไรหรอก ก็ธรรมดาแหละ สำหรับวันนี้ MEeN SIAM Vape สี่แปด ขอขอบคุณ บ๊ายบาย และคลิปหน้าจะมารีวิวลวดสำลี หรือว่าเป็นอะตอมตัวไหน เครื่องตัวไหน แต่แอบบอกท้ายคลิปหน่อยนะพี่บรรจงมาดูบ่อยๆ ส่งไวเท่าหรืออโพโคนมาให้ลองมั่ง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ